หญ้าสาบเสือครับคุณผู้ชมครับ เราสามารถพบได้ทั่วไป บางท่านอาจจะคิดว่าเป็นวัชพืชที่ไร้ประโยชน์ แต่ด้วยกลิ่นอันเป็นเอกลักษณ์ของ หญ้าสาบเสือ มันจึงสามารถช่วยไล่ยุงและแมลง ได้ด้วยนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับดูสิครับยุงเต็มเลย เห็นไหมครับ เรายังไม่ได้ทา หญ้าสาบเสือนะครับ ยุงก็เลยมาตอมเราเต็มเลยหรือว่ามากัดเรานะครับ เดี๋ยวเราจะไป ทา ใบหญ้าสาบเสือกันก่อนนะครับว่ายุงจะมากัดเราหรือไม่ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำการไล่ยุงครับ เวลาเราเข้าป่าตามท้องไร่ท้องนาก็ตามนะครับ เวลายุงกัดเรานะครับ เราจะคันตามแขนตามขานะครับ แต่วันนี้หมดปัญหาไปแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราจะทำให้ยุงไม่กัดเรา ด้วยวิธีง่ายๆครับคุณผู้ชมครับ นั่นก็คือนี่ครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมรู้จักไหมครับใบนี้ครับ นี่ก็คือใบสาบเสือนั่นเองครับ ใบสาบเสือนี่แหละครับ สามารถนำมา ไล่ยุงหรือว่าไม่ให้ยุงกัดเราได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะนำใบสาบเสือเนี่ยนะครับ มาทำการไม่ให้ยุงกัดเราโดยวิธีง่ายๆครับคุณผู้ชมครับ ไปนะครับ ไปดูวิธีการนำใบสาบเสือ มาทาตามแขนตามขาไม่ให้ยุงกัด กันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมรู้จักไหมครับ ใบหญ้าสาบเสือเมื่อเราได้มานะครับ เดี๋ยวเราจะมาทาตามแขนตามขา ตรงที่ เราไม่ได้ใส่เสื้อผ้าก็คือแขนช่วงแขนนะครับ หรือว่าช่วง ขาช่วงเท้าแบบนี้ครับ วิธีทำนะครับคุณผู้ชมครับให้เรานี่ครับนำใบหญ้าสาบเสือนี่แหละครับ มาขยำเลยครับ ขยำแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราก็ทาครับตามแขนตามขาของเรานะครับ สำหรับคนที่ไม่แพ้นะครับ ถ้าเกิดอาการคันก็เลิกทาเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่แพ้ ทาให้ทั่วๆเลยครับ ทาแบบนี้นะครับทาให้ทั่วๆแบบนี้ครับ แล้วเราก็ไปนั่งลงนั่งเล่นได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ยุงก็จะไม่มาตอมหรือมาใกล้ เราอีกต่อไปครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ นั่งตั้งนานแล้วครับ ยุงสักตัวก็ไม่มีนะครับ ตอนที่เราไม่ทานะครับ เต็มเลยครับยุงครับ เมื่อเราทาเสร็จแล้วไม่เห็นมียุงสักตัวเลยครับ เพราะว่ามันได้กลิ่น ใบหญ้าสาบเสือนั่นเองครับ กลิ่นของใบหญ้าสาบเสือนี่แหละครับ สามารถ ไล่ยุงได้ด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ประโยชน์ ของสมุนไพรนั่นก็คือใบหญ้าสาบเสือที่เราหาได้ง่ายๆ มาไล่ยุงในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ